ก็อยู่ในคลิป Pokemon เทรดดิ้งการ์ดเกมอีกแล้วนะ ก็จะมีทุยวันนี้จะมาเปิดกล่องอะไรอะ Sword and Shield หรอ ชุดระเบิดพลังนะฮะ เป็น Starter Deck โอเค น่าจะเป็นชุดเริ่มต้นของShield and Sword หรือเปล่า ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะฮะ มาแกะดูกันว่าชุด Starter Deck จะเป็นยังไง อุ้ยเขาจะแถมอะไรมาบ้าง โอ้โห สักครู่ ติดอะไรวะ โอเค ขอแกะอันนี้เอาก่อนนะ ก็จะเป็นคู่มือนะฮะ วิธีการเล่นประมาณนั้น คู่มือและวิธีการเล่นแล้วก็ตัวนับพลัง แล้วก็อะไรอะสถานะเหรอ อ๋อมีให้แค่นี้เหรอ ติดพิษกับบาดเจ็บใช่ไหม หรือเปล่า มาดูซองในซองกันบ้างว่ามีอะไร ก็เป็นเด็กเริ่มต้นฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะฮะ แป๊บนึงนะ ขออ่านกล่องแป๊บนึง มีโปเกมอน V 1ใบแน่นอนนะ เขาเขียนไว้ที่กล่อง เห็นนะ โฟกัสสิ และถ้าโชคดีอาจได้ VMAX ด้วย โอเค มาดูคร่าวๆก่อน แล้วค่อยไป Review เป็นการ์ดไป ทำไมกระตุก ห้องมันมืดนี่ โอเค ก็ไม่ ธาตุไฟ Energy ไฟออก เด็กนี้จะเป็นเด็กไฟหรอ โอ้โห เฮ้ย เยอะไปป่ะ อ๋อ นี่ไง ตัว V คือ V มันน่าจะมีทุกตัว ทุกเด็กอยู่แล้วป่ะ เอ้า ไฟกับน้ำว่ะ เออ ทำไมมีโปเกมอนน้ำ ฮิโตเรมัน สตาร์มี่ ฮิโตเรมัน อะไรประมาณนั้น หนอความมืดเหรอ พลังจิตหรือเปล่า น่าจะพลังจิต โอเค ก็สรุปมี V ไม่มี V Max นะฮะ โอเค น่าจะมีอะไรมาก สำหรับเด็กเริ่มต้น เอนเต้เหรอ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป